เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีประชาชนทยอยรับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขณะนายแพทย์ภูมินทร์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เผยผู้เข้ารับบริการ สามพัน คนต่อวัน สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีผู้อำนวยการสบนยืนยันกู้เงินพรก.ไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทดูรอบคอบบนความเสี่ยงที่ยอมรับได้คาดหนี้สาธารณะสิ้นกันยายนหกสี่แตะร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหก สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพลตำรวจตรีโพธิ์โฆษกตำรวจภูธรภาคเก้าชี้แจงปืนอาก้ายี่สิบแปดกระบอกล่องหนนราธิวาสไม่ใช่ของตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างตรวจสอบ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีครม.อนุมัติกรอบวงเงินสามร้อยสิบเอ็ดล้านบาทเป็นค่าใช้จ่ายป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีประธานกรรมาธิการกิจการสภาตรวจความเรียบร้อยพื้นที่การก่อสร้างอาคารรัฐสภาก่อนเปิดประชุมรัฐสภาสมัยสามัญประจำปี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup